คนไหนไม่ไหวยกมือนะครับคนไหนไม่ไหวยกมือ นะครับเปลี่ยนตัวได้นะครับ
ไม่ไหวแล้วประตูไม่ไหวแล้วประตู
อ้าวประตู เหนื่อย ใส่เสื้อสีเขียวแว่นตาก็ไม่ค่อยดีนะครับสายตาสั้นนะครับมองได้แค่ประมาณ10 เมตรนะครับถ้ายิงตรงประตูเข้าครับ
เดี๋ยวผู้รักษาประตูมากินข้าวก่อน
สีแดงครับบุกขึ้นหน่อยครับฝั่งนี้ครับให้เกินเส้นนิดนึงครับสีแดงครับ ผู้จัดการทีมเบอร์19ครับเตรียมทีมมายังไงครับ
ของเราตั้งรับครับ
อ๋อตั้งรับนะครับ
ตั้งรับครับ ยังไม่ได้คิดแผนการลุกครับ
ทำไมไม่เอามาอีกนะนักดนตรีมีเปล่าน้อยจัง
อ๋อซ้อมครึ่งสนามไปซ้อมที่แพนด้าไหมครับ
ถ้าพาบอลมาครึ่งสนามได้ชนะ
อ๋อ นี่ครับเบอร์58หลุดแล้วครับโอ้ยเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้เกือบไปครับโอ้กองหลังนี้ว่าเซนเตอร์เราดีนิดนึงครับกองหลังวันนี้เราใช้ระบบ351เอ้ย361ครับ มีกองหน้าตัวเดียวครับ
สีแดงถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับเพราะพาบอลมาครึ่งสนาม
ใช้ได้เลยครับ สีแดงไหวไหมครับสีแดงยกมือบอกไม่ไหว สีแดง อ้าวสีแดงไม่มีตัวเปลี่ยนอีก มีเสื้อแถมไหมครับเดี๋ยวมีตัวสำรองฝั่งนี้อยากลงครับ มีไหมครับ ลงไปช่วยกันหน่อยนะครับมีเสื้อแดงเปลี่ยนไหม ตอนนี้เล่นกันอยู่มุมธงครับ ลูกคุกคิกคุกคิกครับตอนนี้ครับลูกน้ำแห้งอยู่ครับตอนนี้โอ้โหดูครับสกัดครับทีมหญิง นี่
นี่โอ้ย
อาจารย์ชัยครับมีเสื้อเหลือไหมทีมฝั่งผมยังไม่ได้ลงเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนช่วยเปลี่ยนได้นะครับ มีไหม ใครจะลงฝั่งสีแดง เร็วใครจะลงฝั่งสีแดงครับ ซื้อตัวซื้อตัวครับตอนนี้ซื้อตัว500ตังค์มาก่อน ลงไปเล่นกันครับ เกือบแล้วเกือบแล้ว ยิง โอ้ เกือบครับเฉียดเสาประตูไป1 เซนครับ ไหนครับ โอ้โหล่อช้าก่อนแล้วครับ ลุ้นครับลุ้นเดินไปเดินมาครับตัวนี้อายุยังไม่ถึง40ครับแต่เริ่มไม่ไหว เอา40แล้วครับ โอ้ได้เตะจากมุมนะครับ
ให้ผู้ชายไม่ลงจะให้ผู้หญิงลงแล้วนะ
ลงไหม ผู้หญิงใครจะลงไปช่วยฝั่งนู้นบ้างมีไหม
โชว์
โอ้เปิดลูกนี้สวยครับ
ฟังดิ
โอ้ยโอมล้มนิดนึงไม่เป็นไรครับยิงครับวิทยิง ไม่ใช่ฟินครับฟินยิง เบอร์58ลากแล้วครับลากแล้วลากแล้วครับลากแล้วครับลากแล้วครับถูกสกัดครับ โอ้โหดูพี่คิมครับพี่คิมล้มไม่ร้องนะครับวันนี้ไม่ร้อง นะครับวันนั้นเมื่อวานนี้ร้องไห้ไปนิดนึงแล้วครับ ซ้อมเพื่อนเหยียบ
นั้นซ้อมร้องไปแล้วนะครับ
<laughs> ซ้อมไปแล้วครับร้องครับ วันนี้เวลาเล่นบอลนะครับไม่มีการร้องไห้ในสนามนะครับ เปิดแล้วครับตอนนี้ พี่ฟินโอ้ดูครับถูกเบอร์56สกัดครับ โอ้โหนี่ครับสกัดสกัดสกัด สกัดยิงเข้าไหมเอ่ย โอ้ 3-0ครับ ไหวไหม <laughs> ยังไงถ้ากลับก็เอาลูกชิ้นทิ้งไว้ก่อนนะ ยังไม่ได้ชิมลูกชิ้น อ้าวใครไม่ไหวเปลี่ยนตัวอ้าวใครไม่ไหวเปลี่ยนตัวรู้สึกว่าทีมนั้นจะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนทั้งทีมครับ ท่าทางจะไม่ไหวทั้งทีมเบอร์60ลงไปแล้วครับ มีรองเท้าแถมไหม
เป็นโกเองไปลูกไปลูก
ไม่ไหวแล้วครับสายหัวครับ เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว
อย่าออกเยอะคุณ
นี่ครับขาวขาว เล่นทีแรกหน้าขาวขาวครับตัวนี้เริ่มแดงครับไม่ไหวแล้วครับ
เดี๋ยวกูหาให้
น้องเมย์ทานน้ำน้องเมย์
ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวครับ ทีมงานครับมียาไหมครับมียาดมไหมครับ ผู้จัดการทีมจะเป็นลมแล้วครับโดนไป 3-0